สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงสกินแคร์นะฮะยี่ห้อหนึ่งนะฮะที่ช่วยไม้ไว้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าเอ่อไม้ไปบวชมาใช่ไหมแล้วผิวมันเสียมากอะไรเงี้ยเอ่อก็เลยต้องการครีมที่มันบำรุงนะฮะแต่ at the same time ก็ไม่ใช่แบบโอ้โหสารเคมีบำรุงเพียบอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะเราก็อยากหาแบรนด์ที่มันค่อนข้างแบบเอ่อ natural นะฮะเป็นธรรมชาติ แล้วมีเจ้านี้ติดต่อเข้ามานะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน phytonutrients นะครับ อ่ะ ตัวหนึ่งเป็น day cream ตัวหนึ่งเป็นครีมทั่วไปนะฮะ หรือว่า night cream นั่นเองนะครับอ่าก็เขาก็ติดต่อมาตั้งแต่ไม้เป็นพระเลยทีเดียวนะฮะเขาก็ถามไม้ว่าหลวงพี่เมื่อไหร่สึกคะอะไรเงี้ย มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยากให้ลองใช้ เออซึ่ง ไม้ก็แบบ คือพูดยังไงดีอะด้วยความที่ตอนเราเป็นพระเนี่ยมันมัน ใช้ครีมไม่ได้ ทาครีมไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็เราบวชวัดชนบทด้วยน้ำก็ไม่ค่อยสะอาด ก็พอสึกออกมาเนี่ย ผิวหน้ามันก็ค่อนข้างแบบแห้งหยาบอะไรเงี้ย เออแล้วก็สิวผดอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ เราก็แบบ ลังเลอยู่ว่าใช้แล้วมันจะแพ้ไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาอยากให้เราใช้ก่อน หนึ่งเดือนสามสิบวันว่างั้นเถอะ เออก็ ด้วยความที่มัน paraben free กับ alcohol free นะครับ เราก็เลยแบบอ่ะใช้ดูก็ได้ เพราะว่า พาราเบนเนี่ยคือมันมันเป็นสารก่อมะเร็งใช่ไหมแล้วก็แบบเออทำให้ผิวแพ้ด้วยแอลกอฮอล์นี่เคยแพ้แล้วแบบโอ้โหเข็ดมากจริงๆ คือผิวหน้าแห้งแล้วแบบแดงแล้วก็คันแล้วก็แสบแบบ อืมแต่นี่คือมันไม่มีแอลกอฮอล์มันไม่มีพาราเบนเราก็เลยอ่ะลองใช้ดู ตอนนี้นะฮะใช้มาประมาณหนึ่งหนึ่งเดือนครึ่งแล้วนะฮะรู้สึกว่าผิวหน้าชุ่มชื้นกลับมาแบบดึงดังแบบ ผิวหน้ากลับมาดีเหมือนเก่าแล้วอะเออก็เลยค่อนข้างแบบประทับใจมากนะฮะว่าแบรนด์นี้แบบสุดยอดแล้วที่พีคกว่าก็คือหน้าด้านนะฮะไปขอเขาเพิ่ม <laughs> เห็นไหมมี day cream สองกระปุก night cream อีกโอ้โหเห็นไหมเออคือมันใช้ดีจริงๆไงเราก็เลยแบบเอ้ย ขอทางแบรนด์เพิ่มได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นเราก็ต้องเสียตังค์เองเนาะเออซึ่งแบบถ้าแบรนด์ไม่ให้เราก็คงซื้ออะเพราะว่ามันดีจริงๆครับเอ่อ ตัว night cream นะฮะอ่าเนื้อมันค่อนข้างแป๊บนึง ไม่อยากไม่อยากเปิดกระปุกใหม่เอาอันเก่าก่อน อ่ะ เนื้อมันจะค่อนข้างซึมเร็ว นะฮะอารมณ์พวกแบบ sleeping mask ของแบบเออเกาหลีแบรนด์สีฟ้าอะไรเงี้ยซึ่งไม้ใช้เป็นประจำอยู่แล้วไงเออแต่ตัวเนี้ยกลิ่นมันค่อนข้างเหมือนถั่วด้วยนะเพราะเพราะว่าแบบเออเขาใช้แบบสเต็มเซลล์พืชว่างั้นเถอะเออแล้วก็ไม่ค่อยมีสารเคมีอะไรเยอะนะครับก็ส่วนมากจะเป็นสารเคมีที่จากตัวพืชอะผลิตขึ้นมาเอ่อตัว day cream นี้ถามว่าใช้หรือเปล่าก็ใช้ครับแต่ว่าไม่บ่อยเพราะว่าด้วยความที่ไม้ไม่ค่อยออกจากบ้านไปไหนแล้วไง เออ อ่ะ ดู แล้วมันก็เกลี่ยยากหน่อยนะ คือมันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก แต่มันก็ยากกว่า มันมันซึมยากกว่าไอตัว night cream อะเพราะว่ามันมีสารกันแดดนั่นเองนะครับ แต่ว่ายังไงไมค์ก็ยังแนะนำนะว่าแบบ เออ ถ้าเกิดใช้ตัวเนี้ย ใช้กันแดดควบคู่ไปด้วยก็จะดีมากนะฮะ เอ่อ ก็โดยรวมแล้ว happy มากนะฮะ จุดเด่นของแบรนด์นะฮะ ยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะฮะ คือรักษา เออไม่ใช่สิว ฝ้ากระจุดด่างดำนะครับ จุดด่างดำที่มาตามวัยก็ด้วยนะ ก็ลองลองกันดูครับ เอ่อสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย